พระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรพระองค์มีการกระทํากรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวัลโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยม,มจะไม่ตกต่ำเลยถ้ายังต้องเกิดอยู่จำไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะข่มใจเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาลิสยาจะหนีโอ้อวดมายานะดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำพระองค์เรียกสันเลขาธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญมะความสำรวมระวังสำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกายถ้าโยมสำรวมใจได้แล้วนะข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกตำ่ำ ด้านศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพรองค์ก็เลยสงสยัยว่าไอ้พระองค์สร้างกรรมอะไรมามันไม่เคยตกต่ำเลยต้องกล้าเสวีกับนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้